สวัสดีครับพี่น้อง FC ป๋าก๋อยทุกคนนะครับ มื้อนี้ผมสิมาเล่น ฟาร์มไก่อัน สท.ฮ้าง ไปเบิ่งว่าเพิ่นมีไก่งาม เพิ่นเลี้ยงไก่ไว้จักโต ไก่ตีพี่น้อง เบื้องหน้าเพิ่นกะ ไปซอยงานสังคม ไปซอยพี่น้องกัน มีอุบัติเหตุมีหยังเพิ่นก็ไปซอยเนาะ เบื้องหลังเพิ่นกะเลี้ยงไก่ไว้ อยู่ฟาร์มเพิ่นนะครับฟาร์มไก่ชน ครับผม เดี๋ยวลองไปเบิ่งสัมภาษณ์เพิ่นว่าเพิ่นเลี้ยงไก่จักโตนะครับพี่น้องเนาะ สวัสดีสท.ฮ้าง
สวัสดีครับ
โอ
มื้อนี้ก็มาเยี่ยมฟาร์มไก่ครับเนาะมื้อนี้
้
กำลังแล้วเวียกครับตากไก่ เสียช่วงนี้ก็สิออกพรรษาแล้วกันเลย
ไก่ ซื้อมาหลายมันเนาะไก่ตัวนี้เนาะ
โอ้ตัวนี้เป็นลูกเพาะครับ
ลูกเพาะ
ลูกเพาะ
โอ้
ก็จะได้ออกทำการแสดงไว้ๆนี่แหละครับ งามบ่ครับ
งามเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ นี่แหละครับงาน หลักๆก็คือเลี้ยงไก่ออกชนนี่แหละครับ
เลี้ยงไก่ชน
ครับ
ไก่ตีอย่างเดียว
แม่น
ครับงานอดิเรกของเพิ่นเนาะงานประจำ
งาน
งานเบื้องหลังเบื้องลึกของเพิ่นนั่นแหละ ครับพี่น้องกัน มาเบิ่งเพิ่นไก่เพิ่นหลายโตเด้พี่น้อง ครับผม
นี่บ่ทันขังหลายบ่ทันขังหมดครับช่วงนี้
เบิ่ง
รอออกพรรษาก็สิได้จับมาขังหมดครับช่วงนี้ เฮ็ดตากแดดก่อนครับ
ตัวนี้แม่พันธุ์บ่เนาะ
ไก่ผูครับไก่สิออกชนนี่ละ
โอ้ ไก่ผู
ไก่สิพร้อมมาละซุ่มมื้อนี้สิพร้อมสิออกชนแล้วครับ แต่เป็นไก่หนุ่ม ไก่หนุ่มไก่หนุ่ม
งามไก่งามนะพี่น้องเนาะ
บ่ทันได้ไฟครับ
ตัวใดที่ว่าไก่ก๋อยไก่ก๋อยตัวใด
ผมเลี้ยงแต่พม่าครับปลาก๋อยผมบ่เลี้ยงครับ
โอ้
ผมเลี้ยงพม่าตีเชิงครับ
ไก่พม่าตีเชิงอย่างเดียว
ครับผมเลี้ยงพม่าตีเชิงครับ สายก๋อยสายกัดผมบ่ค่อยเลี้ยงครับเพราะว่าช่วงหาคู่ยากครับ ผมก็เลยเลี้ยงพม่าครับเอาไว้ตีกับก๋อยครับ
ตัวนี้ไก่พม่าบ่ครับ
ครับพม่าลีลา
ท่านสท
พม่าลีลาพม่าลีลาเป็นไก่หนุ่มครับ
พม่าลีลาไก่หนุ่ม
ครับกำลังเอามาเสียดน้ำตากแดด
ครับ
รอติดตามเลยครับเด้อ
โอ้ ตัวนี้งามครับพี่น้อง
ตัวนี้ปรากฏครับ จะได้ก็ฝากติดตามนั่นเลยนะครับครับเด้อซุ้มเจ้าสำราญฟาร์มครับเนาะของ ผมเองนี่แหละครับ ก็ออกพรรษานี่คือสิได้ดังอยู่ดอก
ซุ่มเจ้าสำราญฟาร์ม
ครับ เจ้าสำราญฟาร์ม ออกไปปีกายนี่ออกไป บ่เคยแพ้ไผจักเที่ยครับ มีชนะรวด
พิตีเงินแสนแน่เนาะ
ๆครับ อันนี้ มัดจำแล้วครับตัวนี้ติดคู่แล้วครับตัวนี้ ติดคู่แล้วครับนี่
ตัวนี้คือว่าสิออกสังเวียนแล้วอันเถาะ
แมนแมนครับ ติดคู่แล้วตัวนี้ไปมัดจำแล้วครับ
กับแฟน แฟนไก่โปรดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ ขางละหากระปั้นครับขั้นต้นขางละหากระปั้น ตัวนี้ครับ ติดคู่แล้ว ติดมัดจำแล้ว
ติดมาจำแล้ว
ครับ
พร้อมสิขึ้นสังเวียนแล้ว
เพราะแมนครับ
ครับพี่น้องแฟนคลับไก่ก็ ให้มาติดตามเพิ่นเด้อครับเด้อว่าเพิ่นสิไปสังเวียนใด ครับแล้วเดี๋ยวฝาก อันนี้หาพี่น้องนำ
ครับก็ฝาก ถึงพี่น้อง ได้ยินข่าวว่าทั้งหมู่แปดเฮาบักอโลบ่ดังบ่ครับทั้งขุมน้องปืดแม่นบ่ บักอโลขาดบ่
โอ้มักอะโลบ่ครับ
บ่ จังได
อันนี้ผมก็บ่ค่อยแน่ใจเลยแต่ว่า
บ่
ได้ยินแต่ว่าเพิ่นเว้าอยู่ว่า
อโลบ่ดัง
บ่ได้ยินผู้ใหญ่เขาประกาศ
บ่ได้ยินเสียงผู้ใหญ่บ้านประกาศโอ้ครับครับก็ฝากดูแลด้วยนะครับเด้อผู้นำเฮาทั้งหมู่แปด
ยามเช้า
พี่น้องทั้งน้องกระปืดเพิ่นแจ้งมาว่าบ่ได้ยินเสียงประกาศเลยครับ สงสัยบักอโลขาด
ครับผม
ครับก็ฝากดูแลให้นำนะครับเนาะ
ครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
นี่แหละครับอัน ผมก็เป็นเงาเสียงหรือว่าเป็นกระบอกเสียงเนาะ ให้เพิ่น ก็ได้ถ่ายทอดให้พี่น้องฟัง ผู้ใดตกทุกข์ได้ยากก็ ซอยกันไปครับพี่น้อง ยุคนี้เป็นยุคพัฒนา ยุคคนรุ่นใหม่ ยุคเทคโนโลยีทันสมัย บ่ว่าสิเป็นโทรศัพท์ก็ทันสมัยไว มี Wi-Fi มีอัน คือว่าสื่อถึงกันนะครับ ครับผม กะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้ถ้าติดตามคลิปใหม่ ครับผม สวัสดีครับ